วันนี้ก็แบบ
สวยมาก
กำลังจะไปทำงานอีกแล้วค่ะเธอสวยไหมคะวันนี้
สวย
นี่มีความปล่อยผมแล้วนะอ่ะใครแบบ บอกว่าอยากเห็นแบบดิฉันในลุคที่ปล่อยผมบ้างอะไรบ้างนะคะนี่อ่ะเขาปล่อยให้แล้วข้างหลังคือแบบ ผมสยายมากค่ะคุณขาจัดให้นะคะ โดยป้าโอ๊ตนะคะพ่อค้าขายไก่ <laughs> พี่กอฟก็แซวนะป้าโอ๊ตหนูไม่ได้แซวนะพี่กอฟมันบอกว่าป้าโอ๊ตเป็นพ่อค้าขายไก่แห่งเมืองลพบุรีช่างผมคู่ใจของดิฉันนะคะก็ สวยอยู่สวยแหล่นะคะทุกคนค่ะอ่ะก็มาทำงานอยู่กรุงเทพนะคะวันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วก็ไม่ได้โพสต์ขายปลาเลยอะไรเลยใดๆแต่ว่าก็ยังขายอยู่นะคะอ่ะใครเห็น คลิปนี้ก็อย่าลืมอุดหนุนนะคะเนี่ยปลาอินทรีนะคะปลาอินทรีแดดเดียวยังคงเป็นแม่ค้าปลาคนเดิมและคนเดียวที่สวยขนาดนี้นะคะ
ใช่
ปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่สั่งเลยนี่สี่ชิ้นแบบนี้นะคะสี่ร้อยกรัมทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานเลยนะคะได้ไปก็ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟค่ะคุณลูกค้าขากินได้ทันทีถ้าใครขี้เกียจ
ค่ะ
เหมาะที่สุดแล้วปลาอินทรีแพรรี่แบบทอดเสร็จพร้อมกินเออลำบากหน่อยก็คือมึงแค่ตัดถุงอ่ะมึงแค่ตัดถุงแล้วมึงก็ตักเข้าปากนะคะเอาง่ายๆเลยเพราะว่าลูกค้าจะถามเยอะไม่อุ่นได้ไหมเออพร้อมกินเลยหรือเปล่าต้องทอดซ้ำไหมไม่ต้องเลยแล้วเป็นปลาแดดเดียวด้วยนะคะพร้อมรับประทานไม่ใช่ปลาเค็มสนใจพิมพ์รหัสใต้คลิปนี้นะคะสี่ชิ้นสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีรหัสปอปลาหนึ่งนะคะแล้วก็ มีโปรด้วยนะคะสองแพ็คเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพิมพ์รหัสง่ายๆนะคะปอปลาสองได้ไปสองแพ็คแปดชิ้นเลยปลาอินทรีแพรรี่ปลาอุดหนุนด้วยหรือใครสายกาแฟทานกาแฟดิฉันก็ทานทุกวันนะคะกาแฟดิฉันฉ่ำมากเพราะมีทั้งคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนมีลูทีนมีวิตามิน บี รวมนะเบต้ากลูแคน เออกิงโกะใบแปะก๊วยอ่ะจัดให้เต็มโคเอนไซม์ คิว สิบ แน่นๆหนึ่งกล่องมีสามสูตรแบบนี้นะคะแล้วก็ลดราคาด้วยจากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าถ้าอยากแบบได้คุณสมบัติแบบเหมือนเรากินวิตามิน เหมือนเรากินวิตามินบำรุงร่างกายแต่มาในรูปแบบของกาแฟนะคะคุณก็พิมพ์รหัส พี หนึ่ง เลยค่ะหนึ่งกล่องจากราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทขายแค่สองเก้าเก้าแล้วส่งฟรีด้วยนะกาแฟใกล้หมดแล้วนะคะพิมพ์รหัส พี หนึ่ง สนใจกาแฟหรือว่าสนใจปลานะคะก็อุดหนุนกันหน่อยนะคะทุกคนก่อนไปทำงานนี่ค่ะวันสุดท้ายที่กทมนะคะเดี๋ยวต้องกลับบ้านค่ะไปเคลียร์ไปเตรียมนะคะงานก็เยอะนะงานราษฎร์งานหลวงนะคะทุกคนค่ะงานอะไรก็ได้แต่งานฟรีพักก่อนนะคะ <laughs> งานเยอะไม่ว่า แต่ว่าไม่สู้งานเช้าวันนี้แต่งหน้าแต่หกโมงนะคะทุกคนสวยฉ่ำไหมคะคอมเมนต์ได้อย่าลืมอุดหนุนปลาด้วยนะคะหนึ่งแพ็คสี่ชิ้นสี่ร้อยกรัมสามเก้าเก้ารหัสปอปลาหนึ่ง
สวยมาก
สองแพ็คเจ็ดร้อยห้าสิบมีส่วนลดจากเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดปอปลาสอง รักแพรรี่เอ็นดูแพรรี่ก็อุดหนุนปลาอินทรีกับกาแฟด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
สวย